แต่เดี๋ยวนี้เล่นเพราะว่าอยากเล่น เล่นเพราะมีความสุขอยากไปกองถ่าย แต่ก่อนก็อย่างนี้นะครับ เพราะว่าแต่หยุดไปเกือบ ยี่สิบ ปีไง ก็เลยไม่เห็นว่าพี่ไม่ได้รับละครก็พี่ไม่ได้รับเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบไม้ที่ปลิดปลิวก็ไม่คิดจะเล่นเพราะจริงๆปฏิเสธมาทุกเรื่อง แล้วพี่ชอตก็ไม่รู้ว่าพี่ไม่เล่นแต่พี่ก็มีวิธีปฏิเสธของพี่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าไม่เล่นก็มันมันยังไงมันตอนนี้ไม่ว่างจริงๆเลยขอโทษเดี๋ยว ถ้าว่างเดี๋ยวจะเล่นให้ก็มันก็มีวิธีปากหวานนะก็พูดไปเรื่อยๆเอาตัวรอดมาทุกปี ก็เล่นก็ไม่รู้ว่า feedback จะเป็นอะไรยังไง ปรากฏว่า feedback ดีแล้วก็ก่อนจะ feedback ดีอ่ะเมียพี่อ่ะ เวลากลับมาจากกองถ่ายเขาเห็นเรานั่งยิ้มคนเดียว <laughs> นั่งดูรูปต่างๆ มีความสุขก็คือมันเหมือนเราได้ชีวิตที่เราเคยมีอ่ะคืนมาเขาก็เลยจนกลับบอกว่าแซมกลับไปเล่นละครไหมดูมีความสุขจังเลยอ่ะ ดูไม่เหมือนทำงานบริษัทที่นั่งประชุมทุกวัน ซึ่งเราก็บอกว่าเรามีความสุขเหมือนกันนะ ทุกคนก็ให้โอกาสพี่อ่ะต้องขอบคุณผู้จัดทุกคนที่แบบ นำเสนอบทที่แบบหลากหลายแตกต่างแล้วก็มีความสุข แต่ก่อนเนี้ย การเป็นดารายุคเก่าอ่ะเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ คนดูเลยอ่ะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไง รู้แต่ว่าเรตติ้งมันขึ้นมาสิบแปด สิบหกได้โอ้โหเรตติ้งดีก็แบบดีใจแล้วเราก็แบกภาระว่าเราเล่นเรตติ้งต้องเบอร์หนึ่ง โฆษณาต้องเต็มไม่งั้นเราเราเป็นดาราไม่มีช่องไม่มีสังกัด แบกอะไรไว้เยอะมากแบกละครทั้งเรื่องไว้ไงเราสึกเราอาจจะคิดไปเอง บางเรื่องที่คิดมากๆก็ทะลุไปยี่สิบกว่าเลยนะคือถนนโล่งอะครับ จะบอกว่าเราเก่งไม่ใช่หรอกเพราะว่าแต่ก่อนบันเทิงมันน้อยไงครับค่าตัวมันคือค่าของตัวเรานะไม่ได้พูดถึงมูลค่ามันนะครับว่า คนให้ค่าตัวก็คือเขาเห็นคุณค่าในตัวเราเออแล้วเราเห็นคุณค่าของเราเท่าไหร่พี่ว่าอันนั้นเป็นเป็นเป็นส่วนหลังแต่ว่า นี่บางเรื่องจบไปตั้งกี่เดือนแล้วยังไม่ยังไม่ได้ไปเอาตังค์เลยนี่สามเรื่องยังไม่ได้รับเลย ที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองรวยอะไรแต่กำลังจะบอกว่ามันหนึ่งมันได้อยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ไปเอาตังค์นะ
แต่ต้องไปเอาเช็คก่อนนะ
<laughs> มันก็ มันมันก็ยังมีมันก็ยังมีความสำคัญอยู่แต่หมายความว่ามันไม่ใช่เป็นเป็นเป็นจุดหลัก ก่อนก็รับเงินก็รับเงินช้า เพราะว่าแต่รู้ว่าเราได้อยู่แล้วเขาไม่ได้มาเบี้ยวเราหรอกครับ นอกจากสมัยเล่นหนัง เล่นหนังต้องรอ ไม่จ่ายเงินอีกงวดไม่ลงจากรถ บางทีรออยู่ในรถจนหม้อน้ำแตกอะเพราะว่าเคยเจอเพราะว่าพอลงไปแล้วไม่จ่ายเขาก็ปิดกล้องไปเลย
จริงเหรอ
ก็ปิดกล้องไปแล้วแล้วที่เหลือเขาก็บอกว่าเขาพอแล้ว
แต่เราเป็นแซมยุรนันท์นะ
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆจะเห็นข่าวนางเอกบางคนแบบขโมยฟิล์มกลับอะเคยได้ยินข่าวป่ะ เอาฟิล์มที่ถ่ายแล้วอะเอากลับ ถ้าไม่เอาเงินค่าตัวที่เหลือมาให้ไม่ต้องเอาฟิล์มไป โอ้ยแน่ๆเพราะว่าเขาคิดว่าถ่ายแบบนี้แล้วเดี๋ยวงวดสุดท้ายจะมาจ่ายวันนั้นวันนี้พอเขาไม่จ่ายบางทีเขาก็ชิงเหมือนแบบ ไม่มีแล้วก็เอาที่ถ่ายนั่นแหละแล้วก็ไปจบเลย เราก็จะไม่ได้งวดสุดท้ายไงก็คือไอ้นั่นน่ะจำเป็นเพราะว่าอ้าวไม่ได้เหมือนร้องเพลงบนเวทีถ้าคุณไม่จ่ายเงินก่อนร้องเพลงจบเจ้าภาพหายไปอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยเจอเป็นล้าน เจอเจอเป็นล้านนั่นคือเหตุผลที่หยุดเล่นหนังเพราะแบบเช็คเด้งเป็นล้านเลยอ่ะ คือใจดีต่อก็คงก็แอบยากอ่ะก็คือก็เขาเป็นอย่างนี้กันน่ะเพราะบางเรื่องพี่ถ่ายไปสามวันปิดแล้วไปฟ้องยังไงคนกันเองทั้งนั้นก็นึกถึงภาพฟ้องให้ได้อะไรอ่ะเพราะเขาไม่มีตังค์อ่ะคนเนี้ยก็ติดหนี้คนนู้นคนนี้อยู่อ้าวคนนี้โดนจับไปแล้วก็ไม่เป็นไรทำบุญไปครับ